สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับครูแบทค่ะ
ครูติ๋วเหมือนเดิมค่ะ
จ้าวันนี้พบกันวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ห้า
ค่ะ ใช่
อ่าวันจันทร์ที่ห้ากรกฎาคมนะคะเปลี่ยนเดือนแล้วนะ
นะวันจันทร์ที่ห้า ใช่ เปลี่ยนเดือนแล้วเนาะ
อ่าวิชาแรกเริ่มกันเลยเนาะ
ค่ะ
วิชาภาษาไทยค่ะ
ค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้วครูแบทกับครูติ๋วให้หนูตอบคำถามจากเรื่องนะคะแล้วก็ใช่แล้วก็ให้ไปอ่านเรื่องเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ น้ำใส นะคะ อ่า
วันนี้เราจะมาขึ้นกันค่ะ
เราก็เลย ค่ะ
หนังสือเล่มนี้คือหนังสือทักษะภาษา
ใช่ทักษะภาษาก็คือง่ายๆคือเหมือนแบบฝึกหัดของภาษาไทยนั่นแหละนะคะ
นะคะ ใช่นะคะอ่ะ เปิดเลยจ้ะเด็กๆจ๋า
เปิดไปหน้าอะไรคะครูแบท
เปิดหน้าหนึ่งเลยค่ะครู อ่า
อ่า
บทที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งเลยค่ะ
บทอ่าแบบฝึกหัดบทอ่าแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะหน้าที่หนึ่งนักเรียนดูตรงมุมด้านล่างขวาเนาะ
อ่าหน้าที่หนึ่งเลย ขวานะคะ
ค่ะ
คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะเขียนวงกลม ล้อมรอบข้อที่เป็นคำตอบจากเรื่องน้ำใสอ่าถ้าหนูอ่านเรื่องหนูตอบได้แน่นอน
เออ เอาต้องต้องอ่านแล้วสิคะเพราะว่าเราตอบคำถามมาสองวันแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ใช่ต้องอ่านแล้ว ใช่ ใช่ถ้าหนูไม่ได้อ่านหนูจะตอบตรงนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า ใช่นะคะ
เด็กๆก็อ่านตรงนี้นะคะถ้าใครยังอ่านไม่ได้ก็ให้ให้ผู้ปกครองช่วยอ่าน
ครูแบทคะ ขอทวนโดยการให้คุณติ๋วลองทำสักข้อหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้ ได้ได้อ่ะลองลองก่อน
อ่าเผื่อเด็กๆจะลืมเพราะว่าเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้กลับไปอ่านเนาะอ่าอย่างข้อหนึ่งข้อหนึ่งบอกว่าลักษณะของน้ำใสในวันที่ไปหาภูผาเนี่ยเป็นอย่างไร
ได้ได้ ใช่อ่ะลองดูค่ะ เป็นอย่างไรนะคะรูปที่หนึ่ง
นะ รูปภาพแรกเอ่อยังไงนะ
อ่ะเข้าเข้าไปหากล้องหน่อย
ก็คือว่าแต่งชุดนักเรียนใช่ไหมวันที่เดินไปหาภูผา
นักเรียนใช่ไหม เออใช่ใช่หรือเปล่าเออ
ใช่ไหมคะ หรือรูปภาพที่สองถือกระติกน้ำ
อ่า ใช่
พร้อมกับทรงผมที่ เอ่อ ทรงน้ำพุอ่าทรงน้ำพุ
คล้ายๆน้ำพุอ่าทรงน้ำพุนะคะหรือรูปที่สาม
ส่วนรูปภาพที่สาม
เดินไปเฉยๆแล้วก็มองใช่ไหมอ่าเดินโดยไม่ไม่ได้ไม่ถืออะไร
เดินไปเฉยๆแล้วก็ อ่าไม่ไม่ได้ถืออะไรไป
ใช่อ่าลองดูนะคะ
นะคะ อ่านักเรียนลองดูซิว่า
จากจากจากที่หนูอ่านเนี่ยเออหนูมาตอบคำถามเออ
จะ อ่า ก็คือเวลาเราอ่านเราต้องดูภาพประกอบด้วยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่นะคะ
นะคะอันนี้เขาถามความจำว่านักเรียนจำได้ไหม
จำได้ไหมนะคะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมีสามข้อนะคะ
นะคะ อ่าใช่ นะคะ
อ่ะต่อไปค่ะหน้าที่สองค่ะ
ต่อไปค่ะ หน้าที่สองค่ะหน้าที่สอง
เดี๋ยวครูแบบ เดี๋ยวครั้งหน้าครูแบบจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหนังสือแบบเป็นแบบฝึกแล้วเพราะมันมีเฉลย
อ่าเพราะเด็กๆอาจจะเออนะคะอ่ะดูค่ะข้อที่สอง
อ่าข้อที่สองนะคะเขาบอกว่า
ข้อที่สองเลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้
แล้วเติมลงในช่อง
เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ
อ่า เขามีคำมาให้ถูกไหมอืมมีคำมาให้หกคำ
จริงๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดแบบไวๆนะคะครูแบบคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะจะมีคำถามอยู่ห้าคำเนาะ
คำคำถามห้า
แล้วอ่า
คำถามห้าข้อแล้วก็มีคำมาให้หกคำนะคะ
คำถามห้าข้อ อ่ามีคำที่จะเลือกเป็นคำตอบอีกหกคำ
หกคำแสดงว่ายังไงมันต้องเหลือหนึ่งคำแน่นอนใช่ไหม
นะคะ เหลือหรือเปล่าคะ
น่าจะเหลือหรือไม่เหลือไม่เหลืออ่ะ
ไม่เหลือค่ะไม่เหลือไม่เหลือเพราะว่า
บางข้อจะถามสองคำถาม
บางข้อมีตอบใช่มีตอบสองที่เนาะอ่ามาดูว่ามีคำอะไรบ้างที่ให้มา
อืม นะคะ หนึ่ง
มีคำว่าพ่อ
พ่อ
มีเก็บไข่
ภูผาและน้ำใส
ภูผาและน้ำใส ควานมิ่ง
ควานมิ่ง
ควานมิ่งคืออะไรคะ
ควานมิ่งคือใครคะอ่าควานมิ่งคือใครนะ
ควานมิ่งคืออะไรเอ่ยอ่า
หรือน้ำแข็ง
น้ำแข็งกดนะคะแล้วก็
และสุดท้ายใบโบกและ
ใบโบกและใบบัวใบโบกใบบัวคือใครในเรื่องนี้
คือใครนะหรือเป็นพระเอกนางเอกหรือเปล่าอ่า
อ่าเป็นเป็นต้นไม
เอ้อหรือจะเป็นอะไรนะคะใช่
หรือเป็นไก่หรือเป็นอะไรเนาะนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนต้องตอบได้
ใช่แล้วทีนี้
ใช่ไหมคะ
หนูเอาคำตรงนี้แหละหกคำนะคะ
ค่ะมาตอบใน
มาตอบเอาคุณติ๋วเปิดแบบเร็วๆเลยปุ๊บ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 อ่า
นะมาตอบในคำถาม
ใช่
ห้าข้อแต่หกคำตอบ
ห้าข้อ ใช่นะคะแค่นี้เองไม่ยาก
นะคะ ใช่นะคะ
โอเค อ่ะทีนี้
อ่ะ
มาดูหน้าที่สาม
เรามีงานกี่หน้าคะครูแบกคะ กี่หน้าดีวันนี้
คุณติ๋วจะเอากี่หน้าดี
แล้วแต่ครูแบกเลย แต่ครูติ๋วคิดว่าเราเด็กๆไม่ได้เขียนเยอะ เพราะว่าไม่ได้เขียนลงสมุดอันนี้เป็นการตอบ
ไม่ได้เขียนเยอะ ใช่ ในแบบฝึก
แค่เอาคำมาตอบหรือโยงเส้นที่จะทำต่อไปนี้แค่นั้นเอง
ใช่ อ่า อ่ะปิดปิดหน่อยไหมคะ
นะคะ อ่ะ อืมจริงๆอ่ะอาจจะไม่ถูกก็ได้ไง
ปิดไม่ได้ เอ อ
อ่า ไม่ได้อีกค่ะ
มันจะเป็นการโยงภาพหน้านี้ให้หนูอ่านที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ
ใช่ หน้าที่สามก็คือให้นักเรียนโยงคำกับภาพอุ้ยโดยที่มีคำอยู่ซ้ายมือมาให้คำแรกคือคำว่า
ใช่ ใช่ แคร่
แคร่
นะคะคำที่สอง
คำที่สองคือตะกร้าคำที่สามคือ
กล้า
เล้าไก่
เล้าไก่นะคะ
คำที่สี่คือ
กระติก
อ่าคำที่ห้า
กระดึง
อ่าคำที่หกคือ
และสุดท้ายกระพวน
เออ
เออ
มันคืออะไรนะ
นะคะ แล้วหนูก็มาดูรูปภาพฝั่งนี้อ๋อ
แล้วรูปภาพฝั่งขวา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นักเรียนก็จับคู่โดยการโยงเส้นใช้ไม้บรรทัด
ใช่ สี่เส้น
ขีดนะคะให้มันตรงเนาะ
คำกับภาพต้องให้ตรงกันนะคะอ่า
ใช่ค่ะ อ่ะ มีกี่หน้าอีกคะ
มีสามแล้ว
มีสามแล้ว
ยังไงต่อเอาอีกสักหน้าหนึ่งไหมเนาะอ่ะสุดท้าย
เอาอีกสักหน้าหนึ่ง เนาะ เพื่อความบันเทิงนะคะ
สุดท้ายนะคะ ไม่ยากค่ะเด็กๆเนาะไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ค่ะ ต่อไป ข้อที่สี่ใหญ่บอกว่าเขียนคำให้ตรงกับ คำอ่านนะคะเอางี้คุณแบกเอาตรงนี้ไปขึ้นบนกระดานดีกว่า
อ่า อ่ะโอเค
อ่ะข้อสี่ใหญ่นะคะ ทรง ทรง อันนี้เป็นคำอ่านนะคะนักเรียน เขาให้คำอ่านมา
ให้สองข้ออะไรเลย
แล้วให้นักเรียน เขียนสะกดให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ
อ่า
อ่าสองข้อพอค่ะครูแบบ
ค่ะ
ค่ะ อย่างคำที่หนึ่งคำแรก
ที่หนึ่งค่ะ ซอ
ซอโองอทรง
โองอทรง
ออกเสียงเลยก็คือตรงตัวทรง
ทรง ทรงนะคะ
อีกคำหนึ่งก็คือผอโอมอ
ขอโอมอผม
ผม
ทรงผม
อ่าคำนี้มีสองพยางค์นะ
ใช่ นะคะ
ทรงผม แต่ทีนี้ให้นักเรียนเอามาเขียนให้เป็นคำหนึ่งคำที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องอ่าที่ถูกต้องนะคะ
เราจะเฉลยไหมคะ หรืออย่างไร
สักข้อหนึ่งเนาะอ่ะ
อ่ะสักข้อหนึ่ง
ทรงผมเขียนได้แบบนี้นะจ๊ะ
นะคะ ทรงผม ทรง ทอรอ
คลิปคลิปก่อนเนี่ยเราเราเคยบอกไปแล้วว่าทอทหารรอเรือจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ
นะ อ่า ใช่ ซอโซ อ่าออกเสียงซอโซ
เหมือนเราจะเคยสอนไปแล้วนะเรื่องนี้นะคะ
ใช่นะคะ
ก็จะกลายเป็นทรงผมทรงผมนั่นเองนะคะ
ใช่ ต่อไป
ส่วนข้อที่เหลือ
อ่ะ
อร่อย
ร่อย เวลาเขียนเป็นคำที่ถูกต้องเขียนอย่างนี้หรือเปล่า เหมือนเวลาเราอ่านหรือเปล่า
อืม ใช่เหมือนเวลาเราอ่านหรือเปล่านะคะ
นะคะ อ่านักเรียนก็
คำที่ถูกต้องเป็นยังไงลองลองลองไปหาดูนะคะเออ
ใช่ค่ะ ให้นักเรียน ไม่แน่ใจก็เปิดหนังสือเนาะครู
นะมันมันมีหนังสือหนูอยู่มันอยู่ในหนังสือเลยนะคะ
ใช่อยู่ในหนังสือภาษาพาทีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่นะคะก็
อ่า ต่อไป
สุดท้ายข้างล่างค่ะ
สุดท้ายด้านล่างข้อห้าใหญ่
เขาว่า
ตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือประกอบนะ ครูจะไม่ซูมเข้าใกล้นะ
จ้ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเห็นหมดเลยเฉลยของครู
นะ เออ ข้อห้าบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพประกอบข้อความที่กำหนดให้อ่ะ
ที่กำหนดให้ ข้อข้อความเขาว่าไงคะ
คุณครูคะครูแบบคะ
จ๋า
เขียนข้อความเลยค่ะ ให้เด็กๆดูซิ
เขียนว่าไงคะ
น้ำใส
น้ำใส
เอาอย่างนี้ค่ะ น้ำใส
ค่ะ
ไว้ผมทรงน้ำพุ
อ่า
ผูกโบสีชมพู ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็ง
ครูต่อข้างล่างนะคะในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งค่ะอ่า นี่นะคะ อ่านว่าน้ำใสไว้ผมทรงน้ำพุ ผูกโบสีชมพู ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็ง อันนี้คือข้อความที่เขากำหนดมาให้
ใช่ ใช่ แล้วนักเรียนต้องทำอย่างไร
เด็กๆอ่านแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าข้อความที่เขาให้มาเขาให้หนูเออให้หนูวาดอะไร
มีอะไรบ้าง อ่ะ แล้วให้หนูวาดรายละเอียดที่หนูที่เขาเขียนมาทั้งหมดลงไป
ใช่ ลงไปนั่นเอง
นะคะ
อืมแค่นี้ไม่ยาก
แค่นั้น
อย่าลืมระบายสีนะคะ
ใช่ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ เนาะวันนี้การบ้านทั้งหมด
มี
สีหน้านะคะไม่ยากเด็กๆเนาะ
สีหน้า นะคะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยากเนาะก็
เพราะว่าหนึ่งวิชาเราใช้เวลาเรียนตั้งหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
หนึ่งชั่วโมงใช่
ก็คือแปดโมงครึ่งถึงสิบโมง นั่นคือวิชาของภาษาไทยนะ
ใช่ค่ะ
พอสิบโมงต่อไปเราก็จะเรียนเป็นวิชาอื่นละ
ใช่
อ่าแต่
คณิตไปเรื่อยๆคณิตอังกฤษแล้วก็
อ่า ใช่
วิทยาศาสตร์แล้วไปเรื่อยๆนะคะ
นะคะ ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กไปทำงานดีกว่าค่ะครูแบบค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูแบกกับครูติ๋วก็ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย